จะเกิดอะไรขึ้นถ้าที่นี่มีแต่การขโมย และในวันนี้ผมจะต้องขโมย Italian Brainrot ของคนอื่นมาให้ได้ เพื่อนๆคิดว่าผมสามารถทำได้หรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์มาบอกได้เลย และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะตามที่ผมบอกไปนะครับทุกคนว่านี่คือ map Steal Brainrot ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เราจะมาแกล้งเด็กกัน
แต่ซึ่งเรา ต้องทำอะไรเราต้องขโมย Brainrot จากคนอื่นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบนี้เนี่ยมันดังมากเลยนะครับทุกคนคือแบบว่าเป็นกระแสใน TikTok แล้วก็ใน Reel ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรนะครับทุกคนในแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเลยมาต้องมาลองเล่นนะนี่อุ้ยอุ้ย
อืม อืมเราไปนู่นเลย
เดี๋ยว <laughs> คือ
ลอยไปนู่นเลย
ในตัวเรามีอะไรวะในตัวเรามีเป็นไม้เบสบอลเนาะเดี๋ยวตีเอ้ยตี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 แม่ง
ไม่เนี่ยของทุงทุงทุงไงเฮ้ยเด็กแค้นเด็กแค้น
ตีตีแขนแขนตี
เด็กเด็กมันแค้นเด็กมันแค้น
นี่ตีนี่ตี
เอ้ยขโมยขโมยขโมยตีไปตีไปขโมยแล้วขโมยแล้ว
ตีตีขโมยขโมยขโมยเอ้ยตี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 
เอาติดติดมันปิดประตูมันปิดประตู
เปิดไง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 เอาเปิดเปิดไงอ่ะอ๋อถ้าเปิด
เอา ต้องรอ
อ๋อต้องรอ
50 วิ50วิ
อ๋อ
นี่เราก็ตีมันเราก็ตี
ตีเรื่อยๆเลยไม่เปิดใช่ไหมนี
เข้ามาดิ
่ ไม่เปิดหรอ
มันอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยเราก็คนละตัวเลย
เออนี่คนละตัวไงนี่ไงโดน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 
นี่ อ้าว
โดนอ่ะแล้วมันหนีไปแล้ว
โอ้ unlock base
เฮ้ยถ้ามันมามันต้องเดี๋ยวมันต้องเปิดไหมอะถ้ามันมา
เดี๋ยว19 วิ19 วิเดี๋ยว19 วิเราค่อยหยิบออกไม่ได้มันออกไม่ได้
เอาไว้ได้เอาไว้ได้อ๋อ เฮ้ย
อะไรล่ะ
10 วิ10 วิ10วิ
อะไรล่ะอะไรล่ะ
อ๋อไปตีตีมันตีมันตีมัน
อะไรล่ะอะไรล่ะเอาบินไปละ
เออไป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 
ไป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 
ดีบ้านดีบ้านนี่ไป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 
มันล็อกอีกแล้วไม่ได้ออกจากไม่ได้ออกมาอยู่ด้วยกัน
เอ้ย ดีตัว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 
ตอนนี้รีตัวได้เลย
ได้ไหมดีได้ปะ
อ๋อรีตัวได้
อ๋อ
อ๋อเออรีตัวได้
อ๋อ
ขโมยทะลุบ้าน
นะอันนี้คืออะไรอันนี้เป็น spin open เหรออ๋อที่ของฟรีของฟรีของฟรีนี่มาของฟรีมาซูมปุ๊บได้อะไรได้มา 100,000
เฮ้ยมีคนมาขโมยบ้านผมขโมยเหรอขโมยเหรอ
ไหนอ๋อแล้วอ๋อนี่
ตี
อานนท์เราต้องมาซื้อของนี้นี่
นี่ ผมกำลังไล่ผมกำลังกันบ้านผมอยู่มันมีเด็กขโมยของบ้านผมนี่อ๋อ
เราต้องมาซื้อตรงนี้นี่ซื้อของอะไรมันเป็นอะไรวะ
อืม
speed seal นี่ตรงนี้ถูกมาก500 บาทเอง
อืมอืม
มาเดี๋ยวผมไปเองนี่ผมได้ของมาละ
ขโมย
นี่
ขโมยมาขโมยโอ้
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ยอุ้ยใครขโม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 ย
นี่หัวขาวหัวขาวตี
มา
ก็มันกลายเป็นเกมต่อสู้ไปได้ไงนะ
<laughs> เป้าหมายแล้วก็คือเราต้องขโมย Brainrot ใช่ไหมเฮ้ย
บูม ใช่
นนท์บ้านหลังนี้โอ้โหระดับกาแล็กซี่เฮ้ยเอาไงดี
ขโมยโอ้ย
นนท์เป้าหมายเราคือบ้านหลังนี้นี่
ผมก็โดนขโมยผมกำลังกันบ้านผมอยู่มันขโมยไปแล้วเอ้ยมันมาด้วยกัน
เดี๋ยวตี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 นี่นี่ช่วยกันนี่ไง
มาด้วยกัน เออสวยสวยสวย
ล็อกบ้านก่อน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 ล็อกบ้านล็อกบ้าน
มัน เอออ๋อมีล็อกบ้านนี่ว่าล็อกเลยเข้ามาอยู่ข้างในก็สวยดิ
เออล็อก ล็อกเลยล็อกเลยเดี๋ยว นี่ไปเดี๋ยวรีตัว
อะดิลุกมาดิสวยอ่ะรีตัวไปแล้ว
ซึ่งเฮ้ยบ้านหลังนี้อ้าว ไหนขโมยเลยเอ้ยระดับกาแล็กซี่อุ้ย เอาดิเอ้ยมันตีจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยมันระดับอะไร epic อ๋อ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันว่าระดับไหนมัน
บ้านของ
rare ใช่ไหมเออ
น่าจะแบบว่าน่าจะไล่ไปเรื่อยๆไหมแบบว่า common rare epic ไล่เหมือนเกมปกติเลยไหม
อ๋อ ไหนเราต้องหามาให้ได้ต้องขโมยมาให้ได้สักตัวสองตัวมีไหมไหนตรงไหนบ้างอุ้ยไอ้ที่เพิ่งเข้ามาตีเข้ามาก็ตีเลยเข้ามาก็ตีเลยเข้ามาก็ตีเลย อ๋อ
เท่าไหร่มี 750
ถ้าอันเนี้ยเราต้องทำอะไรอันนี้คือเราสามารถ
อันนี้ระดับ common ซื้อถ้าเราซื้อมันก็จะเดินไปที่บ้านเราใช่
อ๋อ มันจะไปหาบ้านเราเหรอนี่
ว่าตังค์หมด
เราซื้อบิมบิมบาดาบิมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอุ้ย
อะไรวะเนี่ยอันนี้ระดับ diamond diamond กับ galaxy เอ้ย legendary ซื้อเลยเอาขาดไม่มีเงินเหรออ๋อมันต้องมีเงินก่อนซื้อใช่ไหม
เฮ้ยมีการน้ำ ใช่ใช่ดูเงินดูเงินดูเงินทางขวาใช่
legendary น่าจะหายากนะเนี่ยจริงๆเอ้ยจากได้ตังค์อะเราต้องหาตังค์จากไหนอันนี้คืออะไร
เดินเดินไปเหยียบไอ้นั่นน่ะเดินไปเหยียบตัวที่เราเคยซื้อไว้อ่ะมันจะผลิตเงินให้เราอารมณ์เหมือนเกมแนว tycoon นะ
อ๋อเป็น tycoon เฮ้ยเฮ้ยใครขโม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 ยอุ้ยนี่ไงอ๋อพอเหยียบก็จะได้เงินอ๋อโอเค
ใช่ใช่มี rebirth ด้วย เขาเล่นกันไปได้ไง876 B อ่ะ
876 ปี
<laughs> เยอะมากนะน่าจะบ้าเกมสุดๆไปเลย
เราต้องหาตัวโหดๆมาขโมย
อืมฟาด
เฮ้ยบ้านหลังนี้เฮ้ยบ้านหลังนี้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 โอ้โห
ฟาด
Brainrot God ดูบ้านมันโอ้โห
ฮะ มันมีของที่ warp คนได้อยู่นะถ้าจำไม่ผิด
เออไปหาของ warp คนก่อนไหมของ warp คนต้องทำไงอ่ะ
แบบสลับตำแหน่งกันอ่ะ
ใช่เคยเห็นอยู่นะอ๋อต้อง rebirth
อืม
ต้อง rebirth 10 ครั้ง
โอ้
โอ้โหถ้าเราไม่ rebirth ได้ไหมวิธีลัดไหม <laughs> วิธีลัดไหม
<laughs>
เช่น
อาจจะต้อง
การเติม
ใช้อะไรนิดสักนิดหน่อย
เฮ้ยแพ็คนี้
ใช่แบบหนึ่งล้านอ่ะ
เมื่อกี้เราถูกรังแกใช่ไหมเราไม่ยอมรอบนี้เราซื้อแพ็คนี้เลยบิมบิมบาดาบิมนี่ไป189
<laughs>
Robux เติมเลยนี่ไง ไหน ได้เป็นฝ่ามือมาฝ่ามือกับได้บิมบิมบาดาบิมเอ้ยมันแรงหรือว่าอะไรเนี่ยมันต่างกันไงสองอันเนี้ย
อืม ทำอะไรได้ เออโอ้ยกระเด็นไกลมากเลยนะ
โอ้ไกล โอ้ไกลไกล สวยทีนี้
อ้าวตีตี
เอ้ย วางแผนดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปขโมยสักบ้านหนึ่ง
อืมแล้วนึง
เปิดเมื่อไหร่บ้านหลังนี้เดี๋ยวเจอกัน
ตีนี่ก่อน
อุ้ย ไปขโมย ลุย เอามันขังอ๋อมันต้องมีอุปกรณ์ในการสลับใช่ไหมถึงจะไอ้นี่ได้
ใช่ใช่มันมีอุปกรณ์ในการสลับเคยเห็นอยู่เฮ้ยเปิด auto click ปะนี่ทำไมมันตีรัวๆตีรัวๆเปิด
ตีรัวๆตีรัวๆเอามันออกหนีเลยออกหนีเลยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวใหม่เข้ามา
อุ้ยตัวนี้20,000แต่ไม่มีตังค์เก็บตังค์ก่อน
20,000 เหรอเดี๋ยวเราต้องเฮ้ยอันนี้
ไปแล้วมันเดินออกมาแล้ว
ไปซื้อ คุ้มกันคุ้มกันจะให้ใครมาคุ้มกันเป็นแสนเลย
เฮ้ยไรออน ตัวละ 200,000
นี่เป็นแสนอ๋อแล้วก็เก็บตังค์
โอ้ยตัวนี้ระดับ Legendary แล้วจะระดับ Legendary 220,000
220,000
ใช่
อ๋ออันนี้กระโดดสูงอ๋อ จริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อหรือว่าอะไรก็ได้นะเราแค่ไปรอขโมยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราอย่างเช่นบ้านหลังนี้อ๋อบ้านคุณนี่นะ
อุ้ย
<laughs> เกือบแล้ว
ผมเลี้ยงบ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้ผมรอเจ้าของเขามาที่ผมอยู่ข้างบน
เราก็ปนสองอันเลยโอ้บ้านมหาเทพนี่
เขายอมหรือเปล่า อันนี้เป็น Brainrot God เหรอพระเจ้า Brainrot ระดับ God เลย
เอ้ย โอ้คือเขายืนรอกดเลยเขายืนรอกดอยู่ในบ้านเลยเมื่อกี้เวลามันหมดนะแล้วแบบพอเวลาหมดปุ๊บเขาก็กดต่อเลยการหลุด
อ๋อก็คือว่า
ใช่อารมณ์
ถ้าเวลาหมดนี่คือมันจะไอ้นี่เหรอ
ใช่กำแพงมันจะหาย
แปลว่าเราต้องมากดบ้านทุกๆตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวนะบ้านไหนหลุดนะบ้านไหนหลุดนะเดี๋ยวนะต้องมีสักบ้านแหละ
ต้องมีแหละต้องมีสักบ้าน
มีสักบ้านแหละ
แล้วทีเผลอ
เราทำงานเป็นทีมไหมผมจะคอยตีให้ผมจะคอยตีบ้านไหนบ้าง
เราก็ขโมย
บ้านนี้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 ข้าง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 
เขาน่าจะรอกด
เขาน่าจะรอกดใช่แต่เผื่อเผลอไงเผื่อลืมนี่ตีอุ้ยตีใครตีใคร
โอ้ คุณลอยไกลมากเลย
ตีไม่โดนตีไม่โดนนี่ไง
อืมกระเด็นไปแล้ว
เดี๋ยวบ้านใครเผลอๆนะเดี๋ยวใครเผลอๆนะเราคนเผลอๆกัน3 2 1นี่ ไปเอาดิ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 
อุ้ยบ้านเปิดบ้านเปิด
ขโมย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  เราเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ดีกว่านี่
เอา
ตัวนี้
บ้านเต็มไปขายของก่อน
ทุบนี่กระเด็น
โอ้ไม่ทันแล้วโอ้เมื่อกี้บ้านเขาเปิดอ่ะแล้วผมลืมขายตัวละครในบ้านหายเลย บ้านใครนี่
ออกนี้เลย
อ้าวเอาบ้าน <laughs> บ้านเกือบแล้วผมเกือบขโมยบ้านคุณละ
<laughs> ไม่มีของอะไรเลยไม่มี
เปิดเปิด เปิดบ้านโล่งเลยตัว Legendary ไงสิงโต
สิงโต
สิงโตร้ายแรง
เหรอเราต้องขโมยได้สักตัวหนึ่ง
ต้องมีสักคนลืมปิดบ้านอย่างเช่นบ้านผมเดี๋ยวผมปิดบ้าน
ใช่ไหมมันต้องมีแหละเว้ยคนที่ลืมปิดบ้านอ่ะเดี๋ยว10 วิเราสนใจไปบ้านนี้เข้าพร้อมกันเลย10 วิเนี่ย
ผมว่าเขาหล่อ
เขารอไม่เป็นไรเราเข้าไปเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
คุณต้ องตีต้องตีต้องตีเขาให้ล้มก่อนแล้วเราก็จะขโมยโอ้
นี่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 
เอาผมไปเข้าไปไม่ทัน
นี่ นี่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 รอเดี๋ยวผมจะสแปมเขานี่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 สแปมสแปมสแปมนี่
นี่เดี๋ยวผมไล่ ลุกลุกขึ้นมาก็ตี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 
เอ้ยมันบอก stop มันบอก stop มันบอก stop มันร้อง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 
ลุกลุกขึ้นมาแล้วก็ตี ลุก
เอาออกนี้เลย
เอา ออกเกมเลย
ออกเกมเลยอ่ะ
เขากลัวเขากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยเราต้องขโมยได้ไหนมีตังค์อยู่500,000 500,000ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย legendary ตัวนี้500,000คุ้มกันคุ้มกันตัวนี้เฮ้ย mythic
อู้
อุ้ย
ซื้อเลย
mythic อุ้ยแพงเหรอบ้านใครเนี่ย
ตัวละ350,000
โอ
เอ้ย้เขาซื้อสวนผมเป็นตัวละ700,000เอาไปเลย เฮ้ยอู้บ้านที่เปิด
เออไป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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่แล้วนะ
เดี๋ยวใกล้เลยกันนะเดี๋ยวใกล้เลยกันนะนี่ไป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 
เอาบินออก
บิดออกไปเลย
บินออกแมปไปเลยได้แล้ว
นี่ไงเฮ้ยตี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 เฮ้ยตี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 มันตีมันตีมันตีมัน
อุ้ย ปิดปิดปิดเลยได้แล้ว
นี่กระบวนการนี่ เฮ้ยขโมยขโมย mythic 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 ขโมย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  steal steal
ไป บ้านมาเข้าบ้านเขาไหล
steal ไป
ไหลบ้านไหล
ได้มาตัวหนึ่งนี่ mythic นะครับทุกคนตอนนี้คือ mission เราสำเร็จแล้วนะคือเราสามารถขโมย Brainrot ได้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยละกันนะครับทุกคนกับ map Steal a Brainrot นะครับทุกคนถ้าใครสนใจเล่นแบบนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ดูได้เลยนะครับทุกคนว่าผมจะมีลิงก์แปะไว้อยู่นะครับที่ description เนาะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย
ไปจ้า